แม่เสือสาว
คนแรกในไทยเนี่ยก็คือ
อันไหนที่เราไม่มีแล้วก็ซื้อหมด
มหารา
ยามเธอยิ้ม
西似成云烟。
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้ออยู่ที่ห้องน้ำหอมของคุณป่าน 914 Maison SP สายป่านค่ะ
น้ำหอมมากกว่า 5,000 ขวดนะคะ นี้เราจะอยู่ที่ห้องน้ำหอมของคุณสายป่านที่มีทั้งสองฝั่งแล้วก็มีด้านหน้าด้านหลังด้วยนะคะ อีก 2 นะคะ ด้านนี้จะเป็นน้ำหอม niche นะคะ
จะเป็น
น้ำหอม niche brand เนี่ย
แนวน้ำหอม niche นะคะที่เราต้องแบบไป pre-order เนาะแล้วก็ไปซื้อตาม
มีทั้งคอลเลกชันเก่าคอลเลกชันใหม่ซึ่งมีเยอะมากเลยนะคะ มีแต่ตัวที่
โซนที่เขาขายโดยเฉพาะ
หายากด้วยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะเป็นน้ำหอมดีไซเนอร์นะคะ ใช้งานง่ายใช้ปุ๊บหอมปั๊บนะคะ แบบไม่ต้องคิดเยอะนะคะ แล้วก็มีเยอะมากๆเลย อาจจะเยอะกว่าร้านน้ำหอมบางที่หรือว่าเคาน์เตอร์ของเขาเองนะคะ เพราะว่าเป็นโซนที่สะสมนะคะ แล้วก็มาอีกโซนหนึ่งค่ะ เป็นด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราเนี่ยจะเป็นน้ำหอม artist นะคะ ที่ต้อง pre-order แล้วก็ต้องไปจับไปจองหายากมากค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ด้านหน้าจะเป็น แรร์ไอเทม นะคะ
สวัสดีค่ะคุณป่าน
สวัสดีค่ะ
คนนี้คือเจ้าของห้องอลังการแบบนี้เลยค่ะนะคะ ก็คือคุณป่านสะสมมานานแค่ไหนเหรอคะ
ถ้าเก็บสะสมจริงๆเนี่ย โอ้ถ้าถามว่าสะสมมานานแค่ไหนเนี่ย จริงๆเราซื้อน้ำหอมขวดแรกตอนอายุ19
อืมนาน
แต่ว่า ถ้าสะสมแบบจริงจังมากๆเลยอะค่ะ จริงจังแบบ คือตอนก่อนที่เราจะแต่งงานอะเราก็มีคิดว่าเราก็มีแบบเยอะกว่าคนอื่นแล้วนะ ก็50ขวดตอนแรกอะนะ
อ่า
เมื่อประมาณ10ปีที่แล้ว50ขวดมันก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะค่ะ
แล้วพอเรามีแต่งงานมีลูกนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นประมาณ7ปี
มาเรื่อยๆจริงๆเราว่าเยอะกว่านี้
7ปีก็ได้เท่านี้เลย เยอะไหม ใช่ไหม7 ปีเท่านี้แหละ
ใช่ไหม เยอะเยอะค่ะ
เท่านี้แหละ ก็หมดนี้ก็5,000ขวดนะแม่
อืม
ไม่ธรรมดาอยู่นะ
ไม่ธรรมดา แต่ละขวดก็ราคาขวดหนึ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะไม่ว่า
5,000 ขวดใช่ ใช่ใช่
เนี่ยยิ่งตรงกลางตรงนี้ราคายิ่งไม่ธรรมดา
อ่ะหลังแม่หลังแม่นะ
ก็ไม่ธรรมดา
อ่ะ อเวนทัสนะคะไซส์100 ml 12,000อ่ะถ้าเป็นขวด1,000 ml เท่าไหร่ดี
โอ้
อันนี้ดีกว่าแล้วเป็น batch ที่เป็น batch ที่หายากด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เป็นแสนไหมคะถึงไหม
ก็ ประมาณนั้น ใช่ เพราะว่ามันเป็นขวดมันขวด1 ลิตรอะค่ะแล้วก็จะมี batch ที่เป็นแบบขวดแบบ250 ml ขว
อืม
ด500ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมดเยอะอยู่
หมดเยอะ
ก็เป็นคนบ้าคนหนึ่ง เพราะว่า
ค่ะ
ตอนแรกก็สะสมไปเรื่อยๆไปมาก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งกับการที่เหมือนแบบเราตามหาตามเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันจริงๆมันก็สนุกดีแล้วมันก็เป็น passion อย่างหนึ่งในการทำงาน เพราะว่าบางทีเนี้ยเราเหมือนแบบพอแต่งงานมีครอบครัวแล้วเราก็จะไม่ได้ไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนไม่ได้แบบไปอะไรเงี้ยแล้วเราก็มีอะไรสะสมมันก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยชีวิตมันดูแบบ
อืม อ่า
สนุกมันดูแบบ มันมีความหมายมากขึ้นแล้วมันก็มีความสุขมากขึ้น
อ่า
อยู่กับของสวยๆงามๆแล้วก็อยู่กับอะไรหอมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณป้อเข้ามาเนี่ยมีตรงไหนที่คุณป้อชอบมากที่สุดบ้างคะ
ค่ะ ก็ชอบตรงโซนนี้ค่ะโซนหายากซึ่งโซนหายากเนี่ยฝั่งนี้มันจะมีแต่แบบเหมือนของที่เรามองว่าพวกเนี้ยก็คือเป็นกลิ่น artist ที่แบบดีใช้ง่ายไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่แบบเหมือนคนเขารีวิวกันขนาดนั้น
อ๋อ จึง ใช่ จริงๆในนี้หายไปหลายขวดเพราะเราเอาออกไปถ่ายแล้วยังไม่เอามาเก็บนะเนี่ยหมายถึงว่าก็จะมีแบบเนี่ยคือเราเก็บเองเราก็จะรู้ว่าอะไรหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหายไป
อ๋อ T-Rex ตัวนี้เขาออกขวดแบบใหม่
ใช่ใช่ค่ะ
ตัวที่ได้มาก่อนคนแรกในไทยพาไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ โอเค
ค่ะคุณป่านขวดที่ได้มาแบบคนแรกในไทยเนี่ยก็คือขวดไหนคะ
นี่เลยค่ะเป็นหลุยส์วิตตองนะคะเป็น
อ๋อเป็นตัวโฮโลแกรมด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดนะคะเป็น LV Lover นะคะเป็นกลิ่นจริงๆเนี่ยถ้าเกิดให้ดมน่ะคือทางแบรนด์เนี่ยบอกว่าเป็นยูนิเซ็กซ์แต่ว่าเราดมแล้วมันก็เป็นน้ำหอมผู้ชายกลิ่นหนึ่งคือถ้าเรามองหลุยส์วิตตองเนี่ยเขาจะมี2
อ๋อ
part ใช่ไหมคะเป็น part ผู้หญิงกับ
อืม
part ผู้ชาย
อ่า
ถ้าเป็นเหมือนถ้าเกิดว่าเรามองแบบในรูปแบบของการดีไซน์ ก็คือจะมีทั้งแบบผู้หญิงเขาจะมีความเป็น feminine มีความเป็นแบบ fashionista แต่พอเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็น street เป็นแนวแบบเท่ไปเลยอะไรเงี้ย
อื ม
ซึ่งหลังๆมาเนี่ยเขาพยายามจะให้ น้ำหนักของการที่เป็นน้ำ เสื้อผ้าผู้ชายหรือว่าน้ำหอมผู้ชายเนี่ยกลายเป็นยูนิเซ็กมากขึ้นเพราะว่าอย่างเราอะ ของหลุยส์วิตตองอย่างเช่นพวกกระเป๋าพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเราก็ชอบใส่ของผู้ชายเพราะมันดูเท่มันดูแบบ
อ่า ใช่
street เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ LV Lover เนี่ยก็จะเป็นน้ำหอมที่เขาบอกว่าเป็นยูนิเซ็กซ์แต่เป็นน้ำหอมผู้ชายนะแม่
อ๋องั้นเดี๋ยวขอลองเลยค่ะ
ใช่ค่ะขวดก็จะเป็นโฮโลแกรมประมาณนี้นะคะ
อ่าตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะคะเป็นขวดโฮโลแกรมนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองเนี้ยเราก็จะ
ค่ะตัวนี้นะคะป้อได้กลิ่นเปิดมาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นแนว Petitgrain Orange ก็คือเหมือนเวลาเราหักกิ่งของก้านส้มฉีกใบส้ม ได้ feel ประมาณนั้น
แต่ถ้าคนฟังนะคะเอาแบบศัพท์ง่ายๆใช้ง่ายๆก็คือกิ่งก้านกลิ่น
กิ่งก้าน กิ่งก้าน
ส้มๆที่ติดเขียว
ส้ม อ่า
กลิ่นส้มๆที่ติดเขียวนะคะมีแสงมี feel แบบ
สว่างสว่าง
ส่วนตัวนะสว่างแต่ว่ามันมีความติดเขียว
แต่เราว่าตอนท้ายอะมันหวานอยู่นะหวานนวลนวลแบบเหมือน
ใช่ใช่
feel แบบเครื่องหนังอะเหมือนกระเป๋าหลุย
ใช่
feel กระเป๋าหลุยอยู่
ค่ะ
อืม
ดีค่ะอันเนี้ยแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบกลิ่นติดเขียวก็จะแบบช่วงเปิดอาจจะแบบไม่ได้ใช่
นิดนึงแต่ว่าแป๊บเดียวนะเขียวแป๊บเดีย่ว
ใช
ขออนุญาตถามคุณป่านนะคะว่าน้ำหอมเนี่ยที่เวลาที่เราซื้อแบบบายๆโดยที่เราไม่ได้ดูโน้ตนะคะคุณป่านเลือกจากโน้ตอะไร
ค่ะ
เอา
โน้ตที่ชอบใช่ไหมคะส่วนใหญ่เหรอ
โน้ตที่ชอบใช่ค่ะ เอาปีนี้เลยปีนี้เลยละกัน
แล้วแต่ช่วงปีอ่ะ ปีนี้เหรอคุณป้อส่วนใหญ่เนี่ยจริงแอบชอบอูด
67 อ๋อปีนี้อูดมานะ
rose oud rose oud
วูดดี้หนักหนัก่นัวนัว
ใช ถามว่า woody หนักไหมก็ไม่ถึงกับหนักขนาดนั้น เป็นมี oud มีพวก sandalwood อย่างเงี้ยได้
อ่า
rose อะไรเงี้ยคือแต่น้ำหอมที่คิดว่าจะซื้อเป็น ลำดับท้ายๆดีกว่า
อืมอืม
เพราะว่าเราเป็นนักสะสมอยู่แล้วไงอันไหนที่เราไม่มีแล้วก็ซื้อหมด
อืม อ่าโอเค
<laughs> ส่วนใหญ่นะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกแบบสมมติว่ามันแพงมากๆอ่ะนะคะ อันที่เราจะเลือกซื้อก่อนก็คืออันที่มันเป็น oud เป็น oud เป็น woody เป็น
อืม
rose นะคะหรือว่าดูที่มันเป็นโน้ตสวยๆอาจจะมีไอริส มีไอริสมีพวก violet มีมัสอะไรอย่างเงี้ยได้เป็นแบบสวยๆก่อนเลือกอันที่สวยๆก่อน
ไวโอเลตอ่า
แต่ถ้าแบบจึ้งเลย amber oud
อ่า
rose woody อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้ามองโน้ตแล้วเนี่ยอันที่จะไม่ซื้อหรือซื้อเป็นลำดับหลังๆดีกว่าหนึ่งติดเขียว
ติดเขียว
เออ
ปีนี้ใช่ไหมปีนี้ไม่ชอบเขียว
ปีนี้ ไม่ก่อนตอนไหนก็ไม่ค่อยชอบเขียวหมายถึงว่าเขียวเนี่ยมันมีหลายแบบเขียวแบบสดชื่นเขียวแบบโซล่าสว่างเขียวแบบ
อ่า
dewdrop
อืม
เขียวแบบน้ำค้างยามเช้าเขียวแบบLily of Valley อะไรเงี้ยพอได้
แล้วเขียวแบบไหนที่ไม่ชอบเขียวแบบ
เขียวแบบ
feel ไหน
petitgrain เหรอที่เธอพูดเนี่ยเขียวเนี่ยแหละ <laughs> เขียวเนี่ยที่ไม่ชอบ
อ่าตัวเนี้ยเหรอ
เขียวแบบ
เขียวแบบแนวแบบว่าผู้ชาย
เขียวแบบโรสแมรี่น้ำหอมผู้ชายแบบแสกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ herb herb เขียวแบบ herb herb
herb เกินไม่ไหวถ้าเกิดซื้ออ่ะซื้อ
basil
แต่ว่าไม่ใช้ใช่ใช่ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะไม่ค่อยซื้อเลย
ซื้อซื้อเก็บแต่ว่าก็ไม่ใช้ ไม่ซื้อเลย
ไม่อยากบอกอะแม่
บอกได้
Tuberose <laughs> ฉันไม่ชอบ tuberose ไม่ชอบยาลังยาลังอ่ะรู้สึกน้ำหอม ดอกไม้สีขาวอย่างเช่นสมมติได้ไหมถ้าแบบน้ำหอมนั้นนะมีทั้ง tuberose มีทั้ง jasmine มีทั้งยาลังยาลังคือเอาไปก่อน
เอาไปก่อนอ่ะถ้าสมมติว่ากุชชี่ได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาก็คือผลักไปก่อนไม่
feel กุชชี่ได้ไหมที่เป็นดอกไม้ขาว
กุชชี่เนี่ยคือเรา ซื้อเก็บแม่เราสะสมเราเป็นนักสะสมต้องบอกก่อนว่าเราเป็น
อ๋อ
collector
อืม
ในเนี้ยเราไม่ได้ใช้ทุกขวด เราจะหยิบเฉพาะน้ำหอมขวดที่เราชอบ ซึ่งเราอาจจะชอบแบบ top 200 top 300อ่ะอันนี้ก็คือในใจแต่หมายถึงว่า
อ่า
ถ้าเลือกซื้อกับไม่เลือกซื้อ
อืม
เลือกซื้อก็คือจะเลือกโน้ตสวยๆ
อ่า
ไอริสเนี่ยอันดับหนึ่ง wood woody oud อย่างเงี้ยชอบแต่ถ้าเป็นแบบ
อ่า แนวดอกไม้ขาว
tuberose ดอกไม้เหลืองยะลังยะลังอะไรคือแบบแม่มันเวียนหัวเพราะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนอ่ะ
อ่า
คือถ้าเราฉีดในห้องแอร์เย็นโอเคได้ฉีดเบาๆได้แต่ฉันน่ะเป็นพวกที่แบบว่าไม่ชอบฉีดแบบ
มือหนักฉีดเยอะ
เออฉันชอบอย่างเงี้ย20สเปรย์
อ่า
อ่า 20สเปรย์ไปเจออากาศร้อน
อ่ะสมมติว่ามี
tuberose
choice
อืม
ระหว่างถ้าแบบดอกไม้ขาวที่เรารู้ๆกันก็จะเป็นแนวกุชชี่
อ่า
กับ Diptyque ที่เป็นตัวโดซอง
เลือกเดอะซอง
อ่า
อืม
โดซองเป็น tuberose
ใช่ tuberose แต่ได้
แต่ได้
เพราะว่ามันมีความซับซ้อนมันมีกลิ่นอื่นเจืออยู่
กลิ่นมันก็จะซ้อนๆขึ้นมา
มันจะมีความแบบซับซ้อนมันมีความแบบ เขียวเขียวไม้ไม้แต่มันได้งงไหมแม่เออเออ
มันยังมีความไม้อยู่ ไม่งงไม่งง
มันมีความซับซ้อนของกลิ่นแต่กุชชี่มัน tuberose เลยอย่างเงี้ย
แต่กุชชี่ตัวนั้นจะอึบอึบนิดนึง ทุบรสมะลิรวมกัน
เออเออเฮ้ยไม่ได้อะแม่ <laughs> เวียนหัว
อ่า
เออเป็นคนไม่ชอบ tuberose แต่ใช้ได้เป็นบาง tuberose
อืม
อย่างเช่นถ้าเป็นอย่างอันเนี้ยค่ะ
ตัวนี้
จะมีกลิ่นที่เป็น Dancing Blossom จะเป็นกุหลาบแล้วมี tuberose ได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วอย่างที่เป็นแบบถ้าเป็น
อ่า จะเจือ
ดีไซเนอร์ก็จะเป็นพวก Good Girl อย่างเงี้ยพอได้
กูดเกิล
ใช่แต่ถ้ามันมาพร้อมกับ
เพราะว่ากูดเกิลเขามีแอมเบอร์วานิลา
ถ้ามันมาพร้อมกัน Jasmine
ชูรส
tuberose Orange Blossom ylang ylang คือ
ไม่ได้
ไปอ้วกก่อนนะ <laughs> เวียนหัวไม่ไหวเออ
<laughs> โอเคเรา get แล้วก็คือแปลว่าถ้าเป็นพวก
ใช่ใช่ เออ
ตัวเนี้ยจะเป็น main หลักของแนวชาแนลที่เป็นแบบชอบเป็นความดอกไม้ขาวอย่างเงี้ยก็จะ
อืม ไม่ดอกไม้ขาวได้แต่ว่าต้องดูด้วยว่าขาวแค่ไหนคือ
อืม
บาง
Jasmine Days ได้ไหมของ
ได้ได้แต่หมายถึงว่าถ้าไหนที่มี tuberose เลยอ่ะเออแล้วแบบหนักๆอ่ะมันอาจใช่ใช่แต่ถ้าเกิดมันเจือมาอย่างเช่นของหลุยส์วิตตอง
เยอะๆอะไม่ได้ อ่า
ของ
ดีออ
อย่างของ Dior อย่างของ ตัว Good Girl เนี่ยได้อย่างของ
กูดเกิลได้
Kilian อ่ะได้
ได้
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เอาทุกอันที่มี tuberose
แต่แค่ว่า feeling ถ้ามันหนักเกินเราก็ไม่ไหวเพราะว่าอากาศบ้านเรามันร้อน
แต่ถ้ามันหนักเกินใช่ใช่ใช่มันหนักอะ หนักเกินไม่ไหวใช่ใช่
อ่า
แต่ พอคือเมื่อประมาณ6 ปีที่แล้วเราไม่ชอบอูดไว้แต่ตอนนี้ชอบชอบใช้เลยแหละเออชอบใช้อูด
ชอบ อาจจะเป็นช่วงจังหวะพัฒนาการการดมกลิ่นไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือก่อนหน้านี้จะได้แค่เหมือนแบบ fruity floral เนาะสมัยก่อนที่แบบสะสมแต่น้ำหอมดีไซเนอร์อะไรเงี้ยพอเรามาเก็บ
อืม
niche เรามาเก็บพวกอินดี้อะไรเงี้ยที่มันเป็นงานศิลปะ
feel เรานั่ง first class แล้วเนาะ
มัน ใช่ใช่มัน จริงๆแล้วอ่ะเราแทบจะไม่ได้แบ่งว่าแบบชนชั้นเลยนะ
อืม
จริงเราชอบน้ำหอม ชอบเพราะมันหอมกับ
อืม
เก็บเพราะมันเป็นแบรนด์มันมีความซับซ้อนโอเคแต่เราจะไม่ได้แบบแบ่งแยกอะ
ว่าอันไหน
เพราะว่าเราอะเก็บหมดเพราะฉะนั้นเราใช้ได้หมด
อืมแต่แค่ว่าความชอบของเราน่ะ
ส่วนตัวนะ เราชอบน้ำหอม เราใช้น้ำหอมได้ตั้งแต่แบบ ถูกๆมากอะยันแบบแพงมากแล้วเราก็
แพงไปเลย
ให้ถ้าเราให้คุณค่าที่เราชอบมากกว่าเราอาจจะไม่ได้ให้คุณค่าเพราะมันแพงอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่ว่าพอเรามาดมอะไรอย่างนี้มากๆอ่ะเรารู้สึกว่าอูฐมันมีเสน่ห์ อย่างเช่นอูฐขวดแรกที่ใช้ได้คือ
อ่าตัวนี้ อุ๊ยชอบเหมือนกัน เลยตัวนี้
Les Sables Rose นะคะหรือว่าถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษก็ Les Sables Rose แต่ถ้าเป็นภาษา ฝรั่งเศสก็จะอ่านอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้มันจะเป็นแบบอูฐบางๆบางไหม อูฐแบบ Luxury บวกกุหลาบ
ใช่เขา
ซึ่งแบบอันนี้มันมีความอูฐแล้วมันมีกุหลาบแบบเซ็กซี่อ่ะมันดูเป็นแบบว่ามหาราณี
กุหลาบขึ้น ขยี้
แม่มันดูเป็นมหาราณีมันดูเป็นแบบ มหาราณีอ่ะแบบสวยและรวยอย่างเงี้ยแม่มันตะโกนความรวยออกมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลยชอบเป็นกลิ่นแรกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
คุณแก๊ปเจ้าของคามาดอ่ะเขาใช้ก่อนคือก่อนนะเนี่ยที่ฉันสะสมหลุยส์วิตตองอ่ะสิ่งที่ฉันชอบก็คือ
อืม ค่ะ
ฉันชอบขวดนี้
วันนี้อ่า
ที่มันเหลือน้อยๆเนี่ย แล้วก็มี Rose de Wong เนี่ยฉันจะชอบโทนนี้แต่
อืม โทน cosmetic
ใช่ แต่พอมาปุ๊บเนี่ยพอมาใช้นี้ปุ๊บเนี่ยมันหอมมากเลยมันดูเป็นแบบมหาราณีอ่ะ
ตัวนี้
มันดูรวยก็เลยเริ่มต้นจากขวดนี้นะคะ Red Sables Rose นะคะ
ชอบเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็อูฐที่สองที่แบบเปิดใจใช้ก็คือจะเป็นของ MFK
MFK ตัวไหนเอ่ย
ใช่ค่ะจะเป็นอูฐ Satin Mood
อ่า
ใช่
สวยเหมือนกัน
ใช่สวยเหมือนกันจะชอบเป็นอูฐสวยๆ Silk Mood กับ Satin Mood เนี่ยซึ่งได้หมดเลย
ซาตินเราชอบซาตินนะ
ใช่ซาตินก็ได้ทั้ง Extract
อืม
ได้ทั้ง EDP แล้วก็ Silk ก็ได้
ซิลก็ได้
อูฐธรรมดาก็ชอบของอันเนี้ยนะอูฐธรรมดาก็ดีมากแม่เอาจริงนะอูฐธรรมดาใช้ง่ายกว่าพวก Satin Mood อีก
หรอ
อันนี้เนี่ยเป็นของ
อืม
1-2 ปีที่ผ่านมาแต่ว่าหลังๆมาก็มีชอบโทนมินิมอลด้วยจริง
มินิมอลถ้ามินิมอลตัวไหนคะที่คุณป่านชอบ
มินิมอลชอบถ้าเป็นแบรนด์นี้ชอบ724ค่ะใช
724หรอมั่นนานถ้าสมมติว่ามีคนถามว่าระยะการติดทนของผิวเนี่ยของคุณป่านให้กี่ชั่วโมงอ่ะเฉพาะผิวคุณป่านก็ได้
ครึ่งวัน
ครึ่งวันได้อยู่นะ
ไม่แต่ฉันฉีดเยอะไง
อ๋อ
ฉันไม่รู้ว่าใครฉีดยังไงคือหลายๆคนเนี่ยถามว่าฉีดยังไงให้น้ำหอมติดทนใช่ไหมส่วนตัวแล้วเนี่ย
ฉีดเยอะ แล้วให้มันไปเซ็ตตัวอีกทีนึง
ส่วนตัวก็คือผิวชุ่มชื้นแล้วก็ฉีดเยอะ
ดิฉันชอบตัวนี้ค่ะ
ฉันชอบอะไรคะอ๋อไมริสก่อนหน้านี้ฉันชอบเหมือนกัน
ดิฉันชอบดอกไม้ขาว
ตอนแรกชอบเหมือนกันหลังๆมาเฉยๆแล้วก็ชอบกลิ่นกาแฟค่ะแม่กลิ่น
อ่า
โคโรโซนฟอโรเนี่ยอันนี้ดี
อ่า
มันอ่านว่าอะไรไม่รู้เคโรเซนส์อะไรสักอย่าง
เคโรเซน
จริงน้ำหอมหายไปหลายขวดเพราะว่าเขาเอาไปถ่ายก็ยังไม่ได้แบบเอามาเก็บให้ คือพอหายปุ๊บก็จะรู้เลยว่าขวดไหนหายบ้างอะไรเงี้ย
กาแฟคั่วอันนี้กาแฟคั่ว
ใช่อันนี้เป็นกาแฟแบบหกใส่ตัว
อือหือ
กาแฟคั่วมาเลยค่ะ
แต่ก็จะมีแบบน้ำหอมแบบพวกอาหรับอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นกาแฟแม่อันนี้ฉันเพิ่งชอบมาไม่แพงด้วยเซน
สวย
มันเป็นอาหรับเลยแหละเนี่ยอาริฮับ
สวย
อาริฮับนะแม่อ่ะฉีดก่อนฉันชอบฉีด
อ่าลง
ฉันเป็นคนไม่ค่อยฉีดลง กระดาษเพราะว่ากระดาษมันซับกลิ่นชอบฉีดลงตัว
โกปิโก้
เออมันเป็นน้ำหอมแบบ ครีมอ่ะมันเป็นกาแฟครีมลูกอมกาแฟอ่ะฉันชอบอันนี้เออถูกด้วย
โกปิโก้ เห็นแล้ว
ไม่ถึงพันถูกมากแล้วก็แบบ
แต่แพ็กเกจคือนาง
เออแพ็กเกจดูดีอ้าวแม่อีอาหรับแม่ดูสีข้างบนไม่ถึงพันทั้งนั้นดูอีอาหรับทั้งนั้นอีอาหรับอาหรับราตรีแม่ดูขวดอีงูพันกว่าบาทแม่ดู
จึ้งอ่ะ ความจึ้งของนาง ความจึ้ง งูอุ้ยนางลงทุนกับแพ็กเกจมากแล้วก็กลิ่นนางใช้แบบว่าเอาแบบเข้าใจง่าย
ใช่ใช่ ไม่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเป็นอาหรับอ่ะส่วนใหญ่มันจะดูแล้วก็เป็นกลิ่นแบบพวกแบบอูฐพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยมองว่า
แล้วก็แน่น ใช่
คือบ้านเขาอ่ะมันเน้น packaging เพราะแบบมาดามพกผ้ากับแบบอาหรับอะไรเงี้ยเขาจะชอบแบบแพ็กเกจแบบ
อ่าใช่ จึ้งสวยๆอืม
มหาราณี มหาราชาอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยต้องทำตอบโจทย์นั้นซึ่งอ่ะถ้าเรามองในมุมมองของผู้ผลิตเนาะมันอาจจะแบบผลิตเยอะมันถึงจะได้แบบราคา
ใช่
ถูกปะล่ะ ผลิตเยอะ ที่ใช้บ่อย
ใช้บ่อย
เป็นน้ำหอมโทนที่แบบ1 ใน 3ปีนี้ที่ชอบนะอูดไปแล้ว
อ่ะ อุดไปแล้ว
อีกอันนึงเราชอบเอาเป็นทัส for her
อ่าตัวนี้
หมดไปแล้ว2-3ขวด หมดไปแล้ว2-3 ขวด
สวยตัวนี้สวย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกลิ่นโทนอเวนทัสที่ผู้ชายทุกคนเกือบทุกคนจะชอบแหละ แต่ว่าเป็น มันจะมีความสะอาดมากกว่า มันจะมีความ musky มากกว่า มีความแป้งมากกว่า
จะ
โชว์ด้วย
อืม
กลิ่นแบบว่าไม่ได้หนักหน่วงเหมือนของผู้ชาย
ก็เป็นกลิ่นอเวนทัสแหละ แต่ว่าไม่ได้มีควัน
อืม
ไม่ได้มีแบบ
ไม่ได้หนักเท่า
ต่ำของแบบเขาเรียกอะไรอะสับปะรดเหรอ เออ แล้วก็มีความสะอาด
ความผลไม้มาก อืม
แล้วก็มีโทนดอกไม้
ใช่
มีเป็นพวก floral เข้ามา แต่เนี้ยเป็นขวดที่แบบ อ่ะ เข้ามาก่อน
สับปะรดส่วนไหนคะเนี่ยน่ารัก
เออเป็นกลิ่นที่ใช้สำหรับการไปอีเวนต์ใส่ชุดขาวเมื่อไหร่ที่ใส่ชุดขาว
อืมชุดขาว
หรือว่าสูทขาวจะใช้กลิ่นนี้ มันจะดูแบบ
อืม
ใช่ไหมฉีดไปทุกอีเวนต์ทุกคนทั้งหมด ไม่มีงานไหนที่ไม่มีใครทักว่าใช้น้ำหอมอะไร
อืม
จริงอ่ะเนี่ย แต่ว่าแต่ส่วนใหญ่จะใช้กับสูทขาวเท่านั้น
ต้องตำนานจริง
เดี๋ยวพบกัน EP ถัดไปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเลือกน้ำหอมแล้วก็สำรวจห้องรอบๆก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพราะว่าสดชื่นอาจจะเป็นเพราะด้วยอายุด้วยเลยแบบว่าไม่ค่อยหวานแล้วเท่าไหร่แต่ถ้าช่วงไหนเป็นประจำเดือนนี่ของน้ำหอมหวานมาเลยค่ะ
จริงเหรอ
เหมือนคนขาดน้ำตาลน้ำตาลตก
มีแบบ จริงเหรอจำเคยเป็น feel นั้นด้วยเหรอ
มี เนี่ยเราใส่มาได้หวาน
อืม